แมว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  แมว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  เป็นยังไงฮะกินเลยกิน กิน เร็ว เร็ว กินทั้งอาหารทั้งปลาทู ทั้งหัวอาหารอ้าวเร็ว ตัวนั้นหายไปไหนแล้วล่ะฮะ หายไปไหนแล้วอ้าวไปไหนอีกแล้วหืม ฮะอิ่มแล้ว อิ่มแล้วมานั่งตากอากาศแล้วเหรอ อิ่มแล้วก็มานั่งตากอากาศเหรอ ฮะ อิ่มแล้วก็มานั่งตากอากาศเหรอ เงี้ยว อิ่มแล้วเหรอ ฮะ อิ่มแล้วก็มานั่งตากอากาศแล้วจะไปไหนจะไปไหนอีกเฮ้ยไปไหนอีก จะไปไหนอีกไปหาจับแมลงเหรอ ฮะ ไปหาจับแมลง เหรอ โอ้ยอิ่มแล้วอิ่มแล้ว อ๋อจะไปไหนอีกเนาะจะไปไหนอีกเนาะ หืม จะไปไหนอีกเนาะ จะไปไหนอีกฮะ ฮะ <laughs> จะไปไหนอีกฮะ เป็นอะไรอ่ะฮะทำอะไรน่ะ ฮะ ทำอะไร จะไล่จะจะไล่แมลงเหรอ ทำท่าจะไล่แมลงแล้วเหรอ ฮะ ทำท่าจะไล่แมลง เหรอ เมียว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  เป็นยังไง ฮะเป็นยังไง ฮะ ลูกน้อยไปไหนละลูกลูกไปไหนละลูกไปไหนแล้วฮะ ลูกไปไหนแล้ว ฮะลูกไปไหนละ จะไปทางไหนจะไปทางไหนฮะ ไปทางไหนล่ะ ลูกไปไหนแล้วล่ะฮะลูกไปไหนละ ไหนเมียว เมียว เมียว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 ไหนมาดูลูกดิลูกไปไหนแล้ว หืม ลูกไปไหนแล้ว